ค่ะสวัสดีช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ พี่เพนเก็บกระเจี๊ยบมาจ้ะแล้วพี่เพนก็ เคล็ดลับที่ทำให้กระเจี๊ยบแกะง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เพนก็จะเอามาตากแดดให้หมาดๆก่อนเนาะเนี่ยค่ะ ตากแดดสักชั่วโมง2 ชั่วโมงให้เขานุ่มๆขึ้นนิดนึง แล้วก็ค่อยใช้เหล็กแทงด้านหลังเนี่ยค่ะ แทงตูดมันนะคะ หรือไม่ก็แกะเลย ส่วนมากพี่เพนจะแกะเลยนะคะ เพราะว่าคนงานพี่เพนก็มีแต่ผู้สูงอายุ <laughs> ไม่ค่อยมีแรงดันแรงแทงเท่าไหร่ก็เลยนี่แหละค่ะ มาตากให้มันเขาเรียกอะไร มันนุ่มๆก่อนมันคลายตัวก่อนเพราะตอนนี้มันกรอบมากเลย ถ้าเราจะแกะตอนนี้เลยก็ได้ แต่จะทำให้กระเจี๊ยบหักกระเจี๊ยบแตกเป็นชิ้นเป็นอะไรเป็นชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นน้อยอะค่ะ อันนี้เราต้องตากให้เขาหมาดๆนิดนึงก่อน แล้วค่อยมาแกะ ก็พี่มันก็ทยอยเก็บต่อวันเก็บเรื่อยๆค่ะ เก็บ อันนี้เป็นพันธุ์แดงซูดานนะคะ กระเจี๊ยบแดงซูดาน ถ้าเขาได้น้ำได้อะไรเต็มที่นี่ดอกเขาจะใหญ่มากเลย พี่เบนก็จะหว่านประมาณช่วงหว่านข้าวอะค่ะ และเก็บเกี่ยวก็ใกล้เคียงกันก็ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณ3 เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว เขาจะเป็นพืชที่ ทำง่ายปลูกง่าย แต่ว่ามันจะต้องใช้แรงงานในการเก็บแล้วก็ เวลาจะแกะอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องใช้แรงงานก็เลย บางคนอาจจะไม่ชอบทำเหมือนพี่เพนใจพี่เพนรักมากเลยทำกระเจี๊ยบอะค่ะ เพราะว่า พี่เพนต้มน้ำขายเองด้วยเนาะแต่ทีนี้ คือแรงงานเราไม่ค่อยมีมันลำบากตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นี่ใช้แรงงานประมาณ2 คนนะคะทั้งวันนั่งแกะค่ะ มันก็จะแพงตรงนี้แหละกระเจี๊ยบจริง ๆ การปลูกการดูแลอะไรง่ายมากค่ะ เขาเป็นพืชแล้ว พืช หลังทำนาก็ได้นะคะ แล้วก็ คือปลูกง่ายพูดง่าย ๆ ถ้าขยันแล้วก็มีแรงงานในครอบครัวช่วยกันทำอ่ะ เป็นอีกพืชหนึ่งที่พี่เพนอยากแนะนำเลย เพราะทำง่ายแต่เรื่องการแกะการ ดูแลมันจะยากการแกะการ มาตากนี่มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายอันนี้ก็จะเป็นอันที่พี่เพนได้ตากแห้งไปเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยสวยๆมันจะหอมมากเลยกระเจี๊ยบใหม่ที่เราตาก อันนี้เดี๋ยวอีกทีเราก็ต้องร่อนอีกทีนะคะ อันนี้เป็นตากไว้ เดี๋ยวมันกรอบๆก็ค่อยๆเก็บอะค่ะ ตากประมาณ 3-4 แดดก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็เป็นอีกพืชหนึ่งที่อยากแนะนำให้ปลูกนะคะ เพราะว่า สามารถทำตอนเราเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเสร็จแล้วด้วย ก็ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ก็ทักมาซื้อเม็ดพันธุ์กับพี่เพนได้ ก็ที่เบอร์โทร 063-007-4192 ค่ะ มีเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบแดงจำหน่ายค่ะ ชื่อพันธุ์ว่า แดงซูดานนะคะ ดอกเขาจะใหญ่เป็นพิเศษนิดนึง ก็จะทำให้เราแกะง่ายค่ะ ถ้าดอกใหญ่ๆเนาะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักพี่เพนมาได้จ้าสำหรับคลิปนี้เพนสวัสดีค่ะ